ไม่มีคำว่าปวดหลัง ติดยางสติ๊กเกอร์ โหหาที่สรรหาติดไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> ไปไปเรา
Hello.
Power off ไปเลยไปเลย โอเคก็สวัสดีกับเพื่อนพี่น้อง ชาวไบเกอร์และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผมนะฮะช่อง Bas SixTyNine นะจ๊ะ วันนี้นะครับเราจะไป ออกทริปกันนะครับ วันนี้ไปทริปอ่า วันนี้ไปใกล้ๆครับผม เขายายเที่ยงนะฮะ จะไปอ่าร้านอะไรนะไปกินกาแฟ ร้านเอ thepandora นะครับ thepandora thepandora หรือ thepandora ไม่รู้ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็ออกกันมาสิบเอ็ดคันนะครับผมวันอาทิตย์ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับผม ไม่ร้อนไม่หนาวนะฮะเข้าช่วง หน้าหนาวอากาศ เย็นๆสบายๆนะฮะ
Okay.
โอ้โหหลุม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 อุ้ยอุ้ย วันนี้มีไอ้อะไรนะ วันนี้มี zx ยี่สิบห้า มาด้วยนะครับผม โอ้ทาง ท่อเดิมมันไม่คือว่ะ ไปไปเว้ยไป เออ ไอ้ ยาวเป็นแนวของคันนี้น้องการน้องการ ไปการไปไปเออ ไอ้ จ้า วันนี้มาแรงว่ะ ไปไปไปก่อนเลย เอ ให้แกขึ้นไปดิดันแกขึ้นไปเลย กูไม่ได้อยู่ในบลูทูธกูคุยกูไม่ได้คุยกับมึงโอ๊ย ไปไป โอ้โห บอลซูด โอ้ท่อยิงได้ป่ะ โอ้ยการ ของแท้ ขี่อะไรนะขี่ ขี่จากโคราช มีสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอไปถึงบุรีรัมย์มีสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอปอนไอปอน ไอปอนหาย ไอปอนฮะ นะ อีอาร์อยู่ข้างหน้าเนี่ยด้วยกัน ผมแล้วอยู่ข้างหน้าสองคันนะ
สองคันไปนู่น
เอ้าตำดัก ปาการเรา พลิกโผนะครับผมเราเป็นผู้นำมั่ง วันนี้มาเขายายเที่ยงเติมน้ำมันมาเท่าไหร่วะสามร้อยไหลเรามีอยู่ขีดหนึ่งนะครับผม น่าจะพอนะสามร้อยไปกลับเขาเขายายเที่ยง ระยะทางเจ็ดสิบแปดสิบโล เมื่อเช้าขับรถมานี่คันเกียร์ปิวหลุดไปแล้วนะหัวหัวคันเกียร์ ดีเมื่อเช้ามันมีร้านเปิดอยู่ร้านหนึ่งเขามีหัวคันเกียร์อยู่แต่ซื้อมาก็ เอาเรื่องเหมือนกันห้าสิบบาท หัวหนึ่งตอนแรกเขาจะขายยกคู่บอกโหพี่ข้างเดียวเหอะ เดี๋ยวไม่มีตังค์มาเที่ยว แหมอย่างแซดเนาะพี่ก้า แหมมีส่ง mini heart ด้วยนะพี่ก้าเดี๋ยวจะเอาคลิปไปให้เมียดู เออส่ง mini heart ให้สาวด้วย มีหลักฐานแล้ว เอ้ยวัยรุ่นโครงไก่วะ เขาไปเที่ยวไหนกันวัยรุ่นโครงไก่ โอ้อย่างเท่เลยนาย
มอเตอร์ไซค์จอดใต้โคนต้นไม้นะครับขวามือหน้าห้องน้ำนะครับ
ครับผม
ครับผม เขาเหมารถตู้พ่ออยากรับงาน
แต่ฉันไม่ชอบทางขึ้นมันนี่แหละ
พี่เหมารถไปเขายายเที่ยงหน่อยวะเนี่ยโอ้ยกินหมูเนี่ย ดูกินเนี่ย เออรถเปลี่ยน เออล้างรถอย่างเยี่ยมทำตรงนี้ดูโลตั้งงั้น ล้างรถอย่างเยี่ยมพามันลงนี้แดง ทางดีมีเซเว่น
ทางดีมีเซเว่น โอเคเรา ไป เดินทางออกจาก thepandora แล้วนะครับ โอ้ยฝุ่นปิดหมวกกัน วันนี้เราก็กำลังจะไปอ่า กังหันลมนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นอ่างเก็บน้ำด้วยแล้วก็เป็นกังหันลมด้วยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวไปดู พาไปดูบรรยากาศตรงนู้นแต่ว่าไม่ได้ปั่นจักรยานเข้าไปหรอกแต่ว่าจะไปแวะข้างหน้าเฉยๆนะผม นี่ก็สี่โมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะออกไปเผื่อไปกินข้าวข้างนอกด้วย มาแล้วนี่ บึนบึน ใช้เกียร์ต่ำครับผมเกียร์หนึ่งโอ้โห โอ้โห อ๋อ โอ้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  โอ้คนเยอะ
มันโมโตจีพี
<laughs> เอาให้มันหัวทิ่มดิ
มันเอาล้อหลังไปลอยหน่อย ตอนนี้เลย
อันนี้ก็อ่างน้ำนะครับนี่กว้างใหญ่ไพศาล นู่นกังหันใหญ่ๆนู่นอีกอันหนึ่งนู่น ข้างบนน่าจะเป็นลานลานกลางเต็นท์ ฝั่งนู้นก็เป็นไอ้ ซุ้มบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์หัวรวย โอเคครับผม นี่ดูบรรยากาศนะครับผม เห็นปะเออกังหันลมอันใหญ่ๆเขายายเที่ยงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็มาเที่ยวกันได้นะฮะ จังหวัดใกล้เคียงนะครับผมสระบุรีอยุธยานะครับผม บรรยากาศก็ อ๋อสดชื่นนะครับ กายดูไกล เจอลูกหน้าใครเขาเบรกเขาบิดเสนเลยโอ้โห ของแท้ด้วยเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็จะไปอ่า หาทานข้าวกันนะครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะไป อ่างพระประดู่นะครับผมวนกลับไปสักหน่อยหนึ่ง ไปหาร้านอาหารนั่งกินข้าวกันนะครับ อันนี้ก็ส่วนพี่พี่ป้อมนะครับผมคันข้างหน้าแกก็จะขออ่า ไปธุระนะครับผมแยกตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแยกกัน ทางแยกไปอ่าง เฮ้ย นี่ เติ้ล zx ยี่สิบห้า อาร์ นะครับผมวันนี้ มาใน รูปแบบชิวๆนะครับผมรองเท้าแตะ เฮ้ยสั่นน้ำกระท่อม น้ำกระท่อมพลังใบ ต้องเติมซะหน่อย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้ลงมาจากเขาตรงนี้มีแดดแบบ ร้อนพราว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมอ่า อะไรนะอ่างซับประดูนะครับผม มาหา ทานข้าวทานอาหารกันนะครับผม บรรยากาศ ชิลๆครับผมเดี๋ยวหาอ่า นั่ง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  นั่งกันริมน้ำนะครับผม ไปไหนกันแล้วล่ะข้างหน้า
ได้ไหม
ฮะ
ขับดูก่อนไหม
ขับด้วงกันได้ ขับวนดูก่อนสักรอบนึงถ้าไม่ได้ก็มาเอาตรงนี้แหละ
ได้ปะ
บรรยากาศมันร่มดี
Okay.
วนหาที่นั่งก่อนนะครับ จริงๆไอ้พวกบรรยากาศเนี่ยมันสำคัญนะผม นี่ เช่นบรรยากาศสาวๆนั่งอยู่เมื่อกี้ <laughs> เห็นนะแกเห็นไหมที่ฉันเห็นนะเออ โอ้ ได้แล้วหนึ่งล้านเนี่ย
เลี้ยงสาวตบใหญ่ดิ
เออฉันเห็นแล้วฉันเล็งไว้แล้ว เดี๋ยวนี่ย้อนหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วก็ย้อนกลับไปร้านนู่นเถอะ เออ กลับรถกลับรถ
ไอ้ได้เย้ ร้านไหน
ร้านที่สาวๆนั่งเมื่อกี้สองคนน่ะ
โอ้ร้านเจ๊แดงไง
ที่ขาวๆน่ะ นี่เดี๋ยวจุดประสงค์ นี่ กูมีหลักฐานแล้วพี่ก้า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า พี่ต่ายมาไหนเติมน้ำมัน